ตอนนี้โลกของเรานะครับ esport ก็ได้รับการยอมรับไปที่ทั่วโลกนะครับ ฉะนั้นในคลิปนี้ผมจึงท้าเพื่อนๆของผมนะครับให้มาเป็นโค้ช esport ของผมหนึ่งวันนะครับ
วิชา Fast Bridge เนี่ยมันเป็นความสามารถเฉพาะคน ก็คือสมมุติเรา
ได้
อ่า
เดินไปปุ๊บเนี่ยเราก็ลงมาเลย
ไหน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 อู้
เอ้ย
อู้
เอ้ย
อู
ก็ต่อธรร
เอ้ย
้
มดา
และคลิปนี้จะจบต่อเมื่อผมชนะการเล่นเบสบอลหนึ่งครั้งนั่นเองแต่ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับผมดูคลิปกันให้สนุกล่ะ โอเคนะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมซอยเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับ xlinda หรือน้องมาแล้วก็สกายนะครับ skymatch ก็วันนี้เราอยู่กันทั้งสองคนนะครับวันนี้เราจะมาทำ
ตอนนี้
challenge นะครับผมท้ากันอีกคลิปหนึ่งนั่นเองนะครับผมโดยวันนี้ผมจะท้าให้ทั้งสองเขากลายเป็น คุณครู หนึ่งวันนั่นเองครับเป็นโค้ชเพราะว่าแน่นอนครับว่าเราอยู่ในยุคที่สังคมมันเป็น
คุณครู
esport เราก็เลยต้องมีโค้ชอันนี้ก็คือโค้ชของพวกเรานั่นเอง
แน่นอนว่า เก่งนี่เก่งสุดยอดเลยไม่อยากจะโม้
เออ
เก
ไม่เก่งิเท่าไหร่หรอกเออ
น
เออไม่เก่งเท่าไหร่หรอก
เอานะครับโดย
ตายเอาตายเอา
โดยเรามีเป้าหมายว่าถ้าคู่ต้องทางนี้ก็ได้นะครับให้ผมเอ๊ะทำให้ทีมเราชนะเพย์บอลหนึ่งตานั่นเอง
อ๋อ
ไปบอลหนึ่งตานะ
พี่สกาย
ใช่
รู้จักคำว่าหลังหักเปล่า
อุ้ย
ยังไง
ไม่พวกคุณต้องสอนผมผมผมเล่นไม่เป็นคุณพูดตอนนี้คุณพูดเป็นโค้ช esport แล้ว
ได้เลยขั้นตอนแรกง่ายๆเลยนะ
เด็ก
ดับเบิลยู เอส ดี
ออกเกม
โอ้ยเดี๋ยว
<laughs>
เออเออเออคือคือแบบก็เป็นตอนนี้เป็นโค้ชนะครับก็โค้ชสมัยแบบร้านเกมอะมันจะมีโค้ชแบบคนละคนละคนละเก้าอี้คนละเก้าอี้เลยโอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราให้ทั้งสองคนสอนเราเล่นนะครับเพราะเราเล่นไม่เป็น
เอ
Two thousand years later.
ต้อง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 ทำไงครับเนี่ย
เออ
เอินถอยหลังลงไปเออ
ต้องทำไงใช่ไหมวิธีใช่ไหมนี่นี่นี่
โค้ชโค้ชแบบโค้ชโค้ชมีแผนไหมครับแบบแผนแบบแผนเฉพาะทีมเราเงี้ย
เดิน แผนเหรอ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรให้ดูอย่างแรกเราต้องมีวิชาที่เรียกว่า Fast Bridge เว้ย
โอ้ฟ้าบิด
วิวิชา Fast Bridge เนี่ยมันเป็นความสามารถเฉพาะคนก็คือสมมุติเรา
เนี่ย
อ่า
เดินไปปุ๊บเนี่ยเราก็ลงมาเลย
ไหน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 อู้
เอ้ยเอ้ย
อู้
ก็ต่อ
อู
เอ้ย
ธรรมดา
้ อู้
<laughs>
อู้กลับบ้านได้สิครับ อู้
เอ้าออกหมด
อู้อู้อู้
โอ้โหโอ้โหถ้าล่วงจะขำให้อ่ะ
อู้ อู้อู้เหมือนเหมือนผมเจออะไรอะโค้ชเหมือนผมเจอคนนะโค้ชทำไงดีโค้ช
วิ่งเข้าใส่มันเลยแล้วฆ่ามันซะ
หาวิธี เออวิ่งเข้าใส่มันวิ่งวิ่งไปกดชิปใส่มัน
ตบ ตายแล้วตายแล้วครับโค้ช
หมายถึงฝั่งนู้นตาย
ผมนี่แหละตาย
แล้ว
<laughs> อะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรทุกอย่างมันเริ่มจากการฝึก
งั้นเราต้องต่อไปเอาเพชรเพื่อมาอัพตัวเองนะ
โอ้โค้ชเป็นความรู้ใหม่เลยครับ
โอ้ไม่มีใครรู้มาก่อนเลย
โอ้ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย
ไม่รู้นะลี่อ่ะ
ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย
อ้าวอันนี้ไม่รู้จริงๆว่าประชนเนี่ย
ก็ไม่รู้
ไม่รู้
โอ้โหแล้วเป็นโค้ชได้ไงเนี่ย
ไม่ อ่า หน้าตาสวยเกิน
อุ้ย
เขาจ้างมา
เกี่ยวปะวะ
โค้ชครับ emerald เนี่ยเอาไปทำอะไรได้ครับโค้ช
เอมอรอนสามารถเอาไป
เอาเอาไปตีหัวพี่สกาย
อุ้ย
ไปทำนั่นแหละ
โค้ช
ตีตีตีแล้วจะได้ออกมาเป็นดาบเพชร
เออ
โอ
ใช่
้ แล้วดาบเพชรมันดีเหรอครับ
ดี ฟาดหัวพี่สกายเร็ว
โอ
ทำไมต้องหัวกู้ ไม่ดีไม่ดีไม่ดีโอ้กูมันไม่ดี
อ่างั้นตีหัวตัวเอง
เออใช่ถ้าตีได้ตีเลย
อ้าว จบแล้ว
ได้เหรอ
ตีตีได้ก็ตีไปสิไปตีเอาเลย
เออเฮ้ยเหลืองมาเหลืองมา ไม่ได้เก่งหรอกจริงพูดเลย
เออแต่มันมาวางระเบิด
ไฟมันไฟ
เกิดอะไรขึ้นครับโค้ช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 ไหวใช่ไหมครับ
โค้ด โค้ดตีเอ้ยทุกคน ลุมมันลุมลุม
เหลืองยังมีอีกตัว
ไหน
ไหนอะโค้ช
ไหนอะโค้ดนี่หมายถึงมันอยู่ไหนหรือว่าโค้ดอยู่ไหน
เออน่าจะโค้ดอยู่ไหน
อุ้ยอุ้ยน้ำเงินไปน้ำเงินไปโค้ชโค้ชเหลืองไปด้วยโค้ช โค้ช
โค้ดโค้ดโค้ดกันบ้านโค้ด
โค้ช
โค้ดโค้ดตายโค้ดตาย
ตกเขา
เฮ้ยเฮ้ยคนไม่
เฮ้ยโค้ดรอดวะ
ผมผมผม
ตาย
สุดยอด
ผมช่วยโค้ชได้
บ้าน่ะ
โอ้
รับดาบทำไมไม่รู้
โค้ชผมอยากตีบ้านเหลืองจังอะโค้ช
วิธีที่ดี เราต้องวิ่งไปหาสีน้ำเงินเพื่อทำลายบ้านมัน
ไป
โค้ชแต่แต่บ้านมันกันดีมากอะโค้ช
ไปทำไม คนจริงใครเขาทำลาย
โอ้ย น้ำเงินจะตายแล้วลูก น้ำเงินมา ทางขวา
มาทำไม
ซ้ายดิ
ซ้ายซ้าย
นั่นแหละ ตายละ
ผมผมว่าโค้ชหลงทิศ
ใช่คนหลง
เออแล้วผมไป
น้ำเงินมา ฮ่า
ไหนอะ
ตีมันตีมันตีมันลูกศิษย์โค้ชตีมัน
เออ
เอออย่าปล่อยให้โค้ชตายโค้ชห้ามตาย
เออ
แล้วโค้ชอยู่ไหนวะ
แต่ผมแต่ผมเป็นตายไปหลายรอบแล้วนะ
เออลูกศิษย์ตายได้โค้ชห้ามตาย
เออแต่โค้ชตายไปหลายรอบแล้วนะ ไม่ดิโค้ช
น้ำเงินไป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 น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน
โค้ช น้ำเงินมาสองทาง
ค่าหนึ่งโค้ด
ตายไปอีกหนึ่งโค้ด
แล้วล่วงไปอีกหนึ่งโค้ด
โค้ดกี่อัพ อัพตอบเร็วไปก่อน เพื่อการฟาร์มของที่รวดเร็วของเรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโค้ชเราบุกน้ำเงินแล้วโค้ชเราบุกน้ำเงินแล้ว
ตายเฮ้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 ย ถ้าเกิดบ้านเราแตกเราตาย กูล่วงตาย
ตายตาย
เออกูตาย
อุ้ย โอ้ยโค้ชมันไปบ้านเราโค้ช
โอเคโอเคโค้ดวิ่งไป
มันพังตัวไปมันพังตัวไป
เฮ้ยเฮ้ย หายตัว
โค้ด
ขุดแล้วขุดแล้วเตียง
โค้ดโค้ดวิ่งกลับบ้านไม่ทันโค้ด
โค้ดตาย
โอ้โอ้ยโอ้ยมันรู้มามันรู้มา มันรู้มา
โอ้ยมันอยู่ไหน
มันเคาะทีมา
ลาก่อน
มันเคาะทีมา โค้ชครับแบบนี้เราต้องทำไงครับ
แบบนี้ใช่ไหม
แบบนี้
ตามหลักทฤษฎีแล้วเราเราต้องหันไปทางทิศตะวันออกเว้ย
ตอนออกครับ
แบบ
เออตะวันออก
แล้วตะวันออกอยู่ไหนอะ
อยู่ในใจเธอเฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
ต่อไปเอาเพชรกันก่อนเลยดีกว่า
เอ้ยเอาอะลูกศิษย์โค้ชต่อเป็น
อันสะ
ฟาสบิดไปเลย
เออฟันเลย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 
ล่วง
ฟันเลยฟันเลยฟันเลยลวก อย่าไปยอมอย่าไปยอมอย่าให้มันหยามไปเลยไปเลย
ไปเลยเออเอออยู่บ้านนี่แหละ
เอา เอากันบ้านด้วยโค้ชมามาแล้ว
เดี๋ยวนะนี่กู
การบ้านด้วยโค้ชโค้ชโค้ชเตียงเตียง
กูโค้ชหรือหรือว่ากูอะไรเนี่ย
โค้ชผมขอให้กัน
โค้ช
โค้ชยังเก็บของอยู่เลยโค้ช
สู้คิด
เอ้าหายไปไหนคนหนึ่งวะ
โค้ชอ่อนข้อ
ไม
โอ้ยโอ้ย่
โอ้ยโค้ชไม่ได้อ่อน
จบแล้ว ทำไมโค้ชไม่กันบ้านอะโค้ช
เออทำไมโค้ชไม่การบ้านนะโค้ช
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เคียแม่งล่วงโค้ชกำลังรอของนะโค้ชเลยไม่ได้กันบ้าน
โค้ชดองของอะไม่แบ่งเพื่อน
โค้ชโค้ชโดน
อืมฉันเข้าใจว่าเธอยังไม่ต้องการเอ๊ะเอ๊ะ
เย่เย่โค้ชโค้ชได้ป่ะโค้ช
โอ้ย <laughs> กระเด็น
ไม่นะ
ไปเริ่มใหม่ ไม่รู้ต้องแชมป์ ตอนเนี้ยไม่ใช่ลูกศิษย์อยากอยากได้แชมป์แล้วโค้ชเนี่ยอยากได้แชมป์แล้วไม่ไหวแล้ว ด่านนี้เราต้องทำไงโค้ช
แบบนี้ใช่ไหม เราเอามือประสานกันไว้ข้างหน้า เราขอพร
ขอพรว่า
ให้แพ้
จงชนะ เราเราพอดีเราไม่ชอบเป็นคนเบื้องหน้าชอบเป็นคนทำเบื้องหลัง
ทำข้างหลัง
เหรอ
มันก็เลยต่อด้านหลัง
ฮะ ฮะอะไรทำข้างหลังอะ
ชอบเอา
ฮะ
<laughs>
ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
ใครพูดใครพูดอะไรเหรอ
ใครพูดอะไรไม่
โอเคเดี๋ยวคอยดูนะโค้ชโค้ชจะไปบุกสีเขียวให้ดู รอดูได้เลย
รอดูว่าเสียงเสียงเสียงเขียว <laughs> สีเขียวจะแตกใช่ไหม
เย้เค
เย้เท่
โค้ชเอาอ่ะ
โค้ชเอาว่ะ เหมือนกูไม่ใช่โค้ชแล้วตอนเนี้ยเหมือนกูเป็นลูกศิษย์
ต้องเก็บ
ตาย
โค้ชอีกคนนึงอ่ะ เอ๊สวยสมแล้วที่เป็นโค้ชเอ็กลินโมด
เฮ้ย เย้สุดยอด
โค้ชมด
ชื่อไมค์
ชื่อมด
กูชื่อไมค์
มึงชื่อมด
กูชื่อไมค์
มึงชื่อแอนแอน
เป็น
เนี่ยเราเล่นแต่มุกเดิมๆเนี่ยไม่มันไม่ตลก
เออ เออไม่
เอ้า
เอ้ย
ตลก
แตกได้ไงวะ
สีเหลืองบุก
มาอย่างไวเลย
เอายังไงวะ
อ้าวกูล่วง มาตอนไหนวะกูไม่เห็นเลย
ว่ามีคนหนึ่งอะ
ตายหมดแล้ว
ไปเลยโค้ชโค้ชทำได้โค้ชต้องทำให้เราได้แชมป์โค้ช
Two thousand years later.
โค้ชน้ำเงินไม่อยู่บ้าน
น้ำเงินตามตูดมากะลาด
น้ำเงินไม่อยู่บ้านนะคะโค้ช
โค้ดไม่นะโค้ดเกือบทำเกือบดีแล้ว
โค้ช เอ เราที่สองทุกคนที่สอง
ไม่เป้าหมายแล้วคือตอนที่หนึ่ง
บอกเลยถ้าไม่มีคนเก่งอะเราที่หนึ่งไปแล้ว
เก
เออจิริง
น
ใครกันเตียงกูไม่กันละ
เออ
การเป็นสกายแล้วมั่นใจในตัวนาย
ไม่กันแล้วฉันไม่อยากกันแล้ว
แค่วางบล็อกเฉย
กันแล้วมันอยู่ยาก โอ้สีเขียวมา
ๆเดี๋ยวสีเรา
สีเรา
<laughs>
ฉันไม่หลงพวกแกหรอก
แสดงว่าโดนบ่อย
อืมโคตร คนเดิมด้วยนะ
เก็บสอง แล้วก็แตก
เฮ้ย
แอก
โอ้นึกว่าเก็บสองแล้วรอด
มันมาแล้วมันมาแล้วน้ำเงินมาแล้ว
ไม่เป็นไร มายังยืนนิ่งอยู่เลย กลัวอะไรขนาดโค้ชยังยืนนิ่ง
เกิน
ไม่รีบ เดี๋ยวตายให้ร้อยเราก็ชนะเอง
ไม่สิเราต้องชนะเร็วๆนี้สิ
โอ้
เร็วๆนี้เหรอรีบเหรอ่ะ
รีบ
มาแล้ว
โอ้กูจะตายแล้
เอาเพชรกลับไปเลยเอาไปเอาของซะ
ว ตาปูนิกาปฏิโนยาปฏิสากา สีสีเหลืองสีเหลืองตอนจะโดนสีแดงเล่น
เก็บสอง
ฝั่งนู้น สวยครับเราต้องได้แน่ๆเรามีคนเทพด่านนี้
ใครอ่ะ
คนที่ไปเก็บสองเก็บสองอะ
เออ ไป แบกโค้ด
ไม่ไม่เป็นโค้ชต้องแบกผม
ไม่ไม่ ต้องแบกโค้ดสิ
ไม่ โอ้โอ้โอ้มันหายไอ้เหี้ยมันอีกสองทีตาย
เอ้ยเอ้ยมีคนเข้าบ้าน
ไม่อยู่บ้าน
ไอ้เหี้ยมึงว่าไงมึงว่าไง
เก็บไปแหละ
ให้ตายเธอดีนะ ตายแล้วเกิดใหม่พอดี
ฝากซื้อกับดักด้วยจะได้รู้ตัว
ได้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  กับดักอันไหนอ่ะ
แล้วแต่อีสแท็บอันแรกก็แล้ว โอ้ย
มันชอบมาขุดเพราะงั้น
เยอะ
เราจะไปอีกรอบ
นายทำมันได้อะไรเนี่ย
เราควรเราควรมีเอเมอรัลไม่งั้นบุกไม่ได้แน่
เราควรมีเกาะ
ใช่เราควรมีเกาะ
อัพเลย
อะไรอะไม่ โอ้ยเฮียล่วง
จบแหละ
ไม่นะทำไมจู่ๆแล้วก็จริงจัง เราไม่อยากแพ้
จริงจังชื่อ น้ำเงินมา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 
จริงจังแค่ไหน นายทำมันได้
มันต่อสูงมันต่อสูง
นายทำมันได้
มาแล้วมามาแล้วมันต่อสูงมา
กำลังวิ่งไปฐานมันฝากด้วย
ไม้ไม้มันวิ่งกลับมันวิ่งกลับ
ได้
มันกำลังจะวิ่งกลับ แล้วมันก็โดดลงมาแล้ว
ได้ไปอีกหนึ่ง
แตก
ตายไปหนึ่ง ไม้ ได้เตียงไหม
ไม่
ไม่ได้ครับ
ไม่แต่เตียงแดงแตก
เกิดทัน
เอ้ยมันตีผม
เฮ้ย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 ไปช่วยไปช่วยไม้ไปช่วยไม้ไม่ไม่ไม่
เอล ไปเลย
ไม่ไม่ไม่ไปช่วยไม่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 กูสั่งอย่างเดียวไม่ทำ
ได้
เป็นโค้ชที่ดีต้องสั่งนะฮะ เหมือนเด็กเกาะบอกเฮ้ยพี่ไม่ทำอย่างเงี้ยโอ้โห
ไป
ก็บอก พูดเหมือนพี่ตะกายเคยโดนมาแล้ว
<laughs>
เออใช่โดนบ่อยมาก
มันมันมันเพิ่ม obsidian อ่ะ
โอ้ no โอ้ no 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 no
มันมี obsidian อ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
ยังทันยังทันยังไม่ทัน
ได้ไหมอ่ะ
ครับ ต้องต้องบวก ไม่ทัน แต่มันเปลี่ยน obsidian ไม่หมดมั้ง
ไม่ไม่มันจะมายืนนิ่งตรงนี้ไม่ได้นะไม่ อืมมีคนยืนนิ่ง <laughs> มีโค้ชยืนนิ่ง
โอ้ไม่นะ
ไม่ไหวแล้ว ฝ่ายบอล โค้ชเรา โค้ชเราไม่พูดเลยโค้ชเรา
อ่าคลิปลุกอยู่
ไม่ไม่ไม่มึงคุยกับผู้ชาย
ก็เฮียละโหนี่พี่สกายคุยไม่ซ้ำคนยังไม่พูดเลย
เออเรื่องนี้ไม่ควรพูดออกคลิป
อ่ะ
อุ้ย
ขอโทษ
เตียงแตก ได้เตียงแล้ว
มัน obsidian ทั้งอันแล้วปะ
น่าจะ
เฮ้ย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 มันเหลือไม้อยู่มันเหลือไม้อยู่ มันเหลือช่องที่เป็นไม้อยู่
ผมว่าไม่น่าทัน
ได้ได้ไม้ได้สวย
เอ
เย่
อ
ต้องงี้ที่เหลือเราไล่คิวอย่างเดียว
เก็บหมด
สวยสมแล้วที่เป็น เอ็กลินโมด
ดีทุกอย่างยกเว้นเอ็กซ์เรนหมด
เก็บสอง
เฮ้ยสวยไม่ต้องทำอะไรแล้วล่ะ
อ่ะไปวิ่งเล่นกัน
เดี๋ยวสิเราต้องไปฆ่ามันให้หมดไม่ใช่เหรอ
เรา เราปล่อยลูกศิษย์ไปจนกว่ามันจะ
เฮ้ยเกิดเกิดจะปล่อยอย่างนี้ไม่ได้เฮ้ย
ร่วง
น้ำเงินแตกหมดแล้วนี่แปลว่าเดียวหลังอย่างละคน
ใช่
เหลืองตายแล้วเหลือแดง
แดงกระโดดดึงดึงอยู่
ตรงไหนอะ ครับ
อืมหมดแล้ว
เย้ชนะแล้ว
เย้ ชนะ
โคตรน้อยเห็นไหมบอกแล้ว
ชนะ
โค้ดแบก
เฮ้ย โอ้ยกว่าจะจบ
โค้ชแบกอะไรผมคิวเยอะสุดสิบห้าคิว
อ่ะ
โหโค้ชเท่าไหร่เออเออออก
เออ โค้ชเท่าไหร่เหอะ
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe นะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง xlinda หรือน้องไม้นะครับแล้วก็ช่อง skymatch ของสกายนั่นเองนะครับผมแล้วก็ช่องของผมด้วยนะครับ
เย่
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับผม
เย้บ๊ายบาย